สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องหลอน หลอนยามค่ำคืน อยู่กับผม น้าเป็ด คนดีคนเดิมครับผม คืนนี้อากาศมันเย็นๆ เยือกๆ ชอบกลนะว่าไหมครับ เหมือนมีใครเปิดแอร์ทิ้งไว้ข้างหลังเราเลย บรืย เรื่องราวในคืนนี้น้าบอกเลยว่า ระดับความหลอน 10 กะโหลก เป็นเรื่องที่ส่งมาจากทางบ้าน โดยคุณยอด นามสมมุติ เกี่ยวกับประสบการณ์เฝ้าโกดังเก็บศพ และปริศนาของโลงไม้เก่าที่มีกระดิ่งผูกไว้ แต่ก่อนจะไปฟังน้าขอเตือนไว้ก่อนนะครับ คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร เหตุการณ์ และบทสนทนาต่างๆ เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้น ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ใครขวัญอ่อน ฟังแล้วกลัวเข้าห้องน้ำคนเดียวไม่ได้ น้าไม่รับผิดชอบนะ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา สายของคุณยอดรอเราอยู่แล้ว สวัสดีครับคุณยอด
สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
เสียงดูนิ่งและสุขุมมากเลยครับคุณยอด วันนี้เห็นบอกว่าจะมาเล่าเรื่องกระดิ่งบนโลงศพ แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วครับ ไม่ต้องระบุสถานที่ ไม่ต้องระบุจังหวัดนะครับ เอาเป็นว่าเหตุการณ์เป็นยังไง เชิญคุณยอดปูพื้นเพให้พวกเราฟังยาวๆ ได้เลยครับ
ครับน้า เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไป สมัยผมบวชเรียนใหม่ อาศัยอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งครับ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก กลางวันเนี่ยยังดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเวลา พื้นที่วัดจะกว้างครับ และจุดที่ผมไปอยู่เนี่ยเป็นกุฏิพระท้ายวัด ซึ่งมันจะตั้งอยู่ใกล้กับโซนที่เขาเรียกกันว่าป่าช้าเก่า ในโซนป่าช้านั้น มันจะมีอาคารไม้ยกพื้นสูงอยู่หลังหนึ่ง สภาพเก่ามาก ฝาผนังนี่ไม้กระดานห่างจะมองเห็นข้างในได้ อาคารนี้เขาเอาไว้เก็บพวกของเหลือใช้ในวัด ธรรมาสน์เก่าๆ โต๊ะหมู่บูชาที่พังแล้ว และที่สำคัญคือเอาไว้เก็บโลงศพครับ โลงศพที่ว่าเนี่ยมีทั้งโลงใหม่ที่รอคนมาบริจาค และโลงเก่าที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้ว น้าลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเดินผ่านโกดังนี้ตอนกลางคืน กลิ่นไม้มันจะอับๆ ผสมกับกลิ่นธูปจางๆ ที่ลอยมาจากไหนไม่รู้ แล้วมันจะมีโลงไม้สักอยู่ใบหนึ่งครับ เป็นโลงโบราณลายเทพพนมสีทอง แต่ตัวโลงทาด้วยสีแดงชาด สีมันเริ่มลอกร่อนจนเห็นเนื้อไม้ดำๆ ข้างใน โลงใบนี้ถูกตั้งแยกออกมาเดี่ยวๆ ในมุมมืดที่สุดของโกดัง
เดี๋ยวนะครับคุณยอด สีแดงชาด แล้วตั้งแยกออกมา ปกติเขาก็วางเรียงๆ กันใช่ไหมครับ ทำไมใบนี้ถึงพิเศษกว่าชาวบ้านเขา
นั่นสิครับน้า ผมมารู้ทีหลังว่า สัปเหร่อประจำวัดแกชื่อลุงมิ่ง แกเป็นคนสั่งให้แยกออกมา และที่แปลกกว่านั้นคือ ที่ปลายโลงด้านเท้าเนี่ย ลุงมิ่งแกเอาเชือกสายสิญจน์เก่าๆ มาผูกโยงออกมา แล้วผูกติดกับกระดิ่งทองเหลืองลูกเล็กๆ เอาไว้ แล้วแขวนไว้ที่ขาตั้ง ผมเคยถามลุงมิ่งว่า ลุง ผูกกระดิ่งทำไมครับ ลุงมิ่งแกทำหน้านิ่งๆ แล้วตอบเสียงแข็งๆ ว่า กันคนตายมันฟื้น ถ้ามันฟื้น มันขยับขา กระดิ่งจะดัง เราจะได้ไปช่วยทัน
อ๋อ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนใช่ไหมครับ ที่กลัวคนแค่สลบไปแล้วตื่นในโลง
ใช่ครับน้า แต่มันติดตรงที่ว่าโลงใบสีแดงนั้น มันเป็นโลงเปล่าครับน้า มันไม่มีศพอยู่ข้างใน ฝาโลงก็ปิดสนิท ตอกตะปูไว้หลวมๆ แล้วลุงมิ่งจะผูกกระดิ่งไว้ทำไม แถมแกยังกำชับผมหนักหนาว่า ไอ้ยอด เอ็งจะเดินไปไหนในโกดังข้าไม่ว่า แต่อย่าไปยุ่งกับเชือกกระดิ่งนั่น แล้วถ้าได้ยินเสียงอะไร ห้ามทักเด็ดขาด ช่วงแรกๆ ที่ผมไปอยู่ ก็ไม่มีอะไรครับ เงียบสงบดี จนกระทั่งเข้าพรรษา คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดครับ มืดชนิดที่ว่ามองมือตัวเองแทบไม่เห็น อากาศมันอบอ้าวมาก ลมพัดใบไม้แห้ง ดัง แกรก แกรก เป็นระยะ ผมจำได้ว่าผมนอนไม่หลับ เลยออกมานั่งรับลมที่ระเบียงกุฏิ ซึ่งมันมองตรงไปเห็นหน้าต่างของโกดังพอดี ระยะห่างประมาณ 20-30 เมตรได้ครับ เวลาประมาณตี 2 กว่าๆ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีด หูผมแว่วเสียงหนึ่งลอยมาตามลมครับ เสียงมันเบาและแผ่วมากครับน้า เหมือนเสียงโลหะกระทบกันเบาๆ ตอนแรกผมคิดว่าหนูหรือเปล่า หนูมันอาจจะวิ่งไปชนกระดิ่ง ผมพยายามเพ่งมองไปในความมืดตรงโกดัง แต่แล้วเสียงมันก็ดังขึ้นอีก คราวนี้มันไม่ใช่ดังแบบบังเอิญชนครับ แต่มันดังเป็นจังหวะ กริ๊ง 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 จังหวะมันสม่ำเสมอ เหมือนมีคนเอานิ้วดีดหรือเขย่าเบาๆ เล่นด้วยความใจเย็น
เฮ้ย ถ้าหนูชน มันต้องดังกริ๊งกริ๊งกริ๊งแล้วเงียบไปสิครับ อันนี้ดังเป็นจังหวะเลยเหรอ แล้วคุณยอดทำยังไงตอนนั้น ส่องไฟฉายไปดูไหม
ใจผมอยากส่องครับน้า แต่คำเตือนลุงมิ่งมันแวบเข้ามา ห้ามทัก ผมเลยตัดสินใจเข้าห้อง ปิดประตูลงกลอน แล้วพยายามข่มตานอน แต่เสียงนั้นมันตามมาหลอนครับ มันดังแว่วๆ อยู่อย่างนั้นเกือบชั่วโมง กลิ้ง กลิ้ง จนผมเผลอหลับไปตอนรุ่งสาง พอเช้ามา ผมรีบวิ่งไปดูที่โกดัง น้าเชื่อไหมครับ
เจออะไรครับ
มีรอยหนู รอยแมวไหม ไม่มีเลยครับ ฝุ่นที่พื้นรอบๆ ขาตั้งกระดิ่ง เรียบกริบ ไม่มีรอยเท้าสัตว์ หรือรอยเท้าคนแม้แต่นิดเดียว โกดังก็ล็อกกุญแจแน่นหนา สภาพข้างในคือนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์มันทวีความรุนแรงขึ้นในคืนที่ 3 ครับ คืนนั้นพายุเข้า ฝนตกหนักมาก ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง ไฟในวัดดับหมด ผมจุดเทียนไขนั่งอยู่ในห้อง ใจคอไม่ดีเลยครับ เสียงฟ้าร้องมันกลบเสียงรอบข้างไปหมด แต่มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งที่ฝนมันซาเม็ดลง กริ๊ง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  คราวนี้มันไม่ได้ดังเบาๆ ครับน้า มันดังลั่น ดังเหมือนมีคนจับกระดิ่งกระชากอย่างบ้าคลั่ง เสียงมันดังทะลุสายฝนออกมาเลย ผมทนไม่ไหวแล้วครับ ความกลัวมันสุดขีดจนกลายเป็นความอยากรู้ ผมคว้าไฟฉายกับร่ม เดินฝ่าฝนออกไปที่หน้าโกดังเลย กะจะไปดูให้เห็นกับตาว่าตัวอะไร โอ้โห คุณยอดใจเด็ดมาก เป็นน้าน้าสลดคาห้องไปแล้ว แล้วพอไปถึงหน้าประตู เสียงยังอยู่ไหมครับ ดังครับ ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ เสียงกริ๊งกริ๊งกริ๊งยิ่งชัด ผมไปยืนตัวสั่นงันงกอยู่หน้าประตูไม้ มือสั่นพยายามไขกุญแจ พอผมเปิดประตูแอด แล้วสาดไฟฉายเข้าไป วินาทีนั้น ฟ้าแลบ เปรี้ยง พอแสงไฟฉายผมส่องไปจับที่โลงแดงใบนั้น ภาพที่ผมเห็นทำเอาขาผมแข็งขยับไม่ได้เลยครับ เชือกสายสิญจน์ที่ผูกกระดิ่ง มันถูกดึงจนตึงเปรี๊ยะเป็นเส้นตรง มันโยงจากขาตั้ง หายเข้าไปในรูแตกเล็กๆ ตรงปลายโลงศพ น้าครับ กระดิ่งมันไม่ได้สั่นเพราะลม แต่มันสั่นเพราะเชือกเส้นนั้นกำลังถูกดึงกระชากจากข้างในครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณยอด คุณบอกว่าโลงเปล่าใช่ไหม แล้วใครจะไปดึงจากข้างในได้ นั่นแหละครับที่ผมช็อก ผมเห็นกับตาว่าเชือกมันยุบยูบยืดยืดเข้าไปในรูไม้ ตึง หย่อน ตึง หย่อน ตามจังหวะเสียงกระดิ่ง แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือ ตัวโลงไม้สักหนักๆ ทั้งใบ มันสั่นครับน้า ครืด ครืด เหมือนมีคนตัวใหญ่ๆ ดิ้นพล่านอยู่ข้างใน ผมยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูก จู่ๆ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในโลง ไม่ใช่เสียงคนพูดนะน้า แต่เป็นเสียงเหมือนคนสำลักน้ำ อึก อึก แอก ดังอูอีอูอีอยู่ข้างใน วินาทีนั้นสติผมขาดผึง ทิ้งร่ม ทิ้งไฟฉาย วิ่งป่าราบกลับกุฏิเลยครับ ไม่คิดชีวิตแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ผมเป็นไข้หัวโกร๋นเลยครับ แต่ผมต้องรู้ความจริงให้ได้ พอดีลุงมิ่งกลับมา ผมรีบไปลากแก ลากหลวงมาที่โกดัง เล่าทุกอย่างให้ฟัง ลุงมิ่งแกหน้าซีดเผือด แกจุดธูปขอขมา แล้วตัดสินใจงัดฝาโลงเปิดดูครับ เพื่อพิสูจน์ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เปิดออกมาเจออะไรครับ หนู งู หรือว่า เปิดออกมา มันว่างเปล่าครับน้า ไม่มีศพ ไม่มีสัตว์ ฝุ่นจับหนาเตอะ แต่สิ่งที่ไม่ควรจะมี คือที่พื้นโลง ตรงตำแหน่งที่น่าจะเป็นเท้าของคนนอน มันมีรอยเท้าเปียกน้ำขนาดใหญ่สองรอย ย่ำวนไปวนมาจนไม้ชื้นแฉะ และที่ฝาโลงด้านใน มีรอยเล็บขูดขีดเป็นทางยาวเต็มไปหมด เหมือนคนพยายามตะเกียกตะกายหาทางออก รอยเท้าเปียกน้ำในโลงที่ปิดสนิท นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย ลุงมิ่งแกเลยสารภาพครับ ว่าโลงใบนี้ญาติโยมเขาเอามาถวายวัด เพราะเดิมทีเขาซื้อมาใส่ศพลูกชายที่จมน้ำตาย แต่หาศพไม่เจอครับน้า ญาติเขาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลงโลงมาแล้ว กะจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ แต่พอนานวันเข้า เขาเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้ เพราะได้ยินเสียงคนเดินย่ำน้ำจอมแจมในบ้านทุกคืน เขาเลยเอามาทิ้งไว้ที่วัด ลุงมิ่งแกสงสารวิญญาณที่หาร่างไม่เจอ แกเลยผูกกระดิ่งไว้ แกบอกวิญญาณว่า ถ้าหิวหรือต้องการอะไรให้สั่นกระดิ่งนะ แกไม่คิดว่าเขาจะสั่นแรงขนาดนี้ คงเป็นเพราะคืนนั้นพายุเข้า วิญญาณคนจมน้ำเขาคงหนาว คงทรมาน และอยากจะบอกว่าช่วยด้วย ผมอึดอัด ปล่อยผมไปที
โห ฟังแล้วขนลุกซู่ แต่ก็น่าสงสารจับใจเลยครับ เหมือนเขายังติดอยู่ในนั้น แล้วหลังจากนั้นทำยังไงกับโลงใบนั้นครับ
หลวงตาท่านเลยตัดสินใจทำพิธีบังสุกุลตายให้ครับ แล้วก็ให้เผาโลงใบนั้นทิ้งไปเลย ตอนเผาเนี่ย ควันดำโขมง มีกลิ่นเหม็นคาวคลุ้งไปทั่ววัด แต่หลังจากวันนั้นเสียงกระดิ่งก็ไม่เคยดังขึ้นอีกเลยครับ จบได้สมบูรณ์แบบมากครับคุณยอด เรื่องนี้สอนให้รู้เลยว่า ของบางอย่างที่มี